เมื่อวานเรื่องสไนกล้วยที่เราเล่นไปเนี่ยผมไม่เอาจริงเฉยๆครับมาฮะรอบนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะโชว์ของจริงให้ดู
และใครที่กำลังมองหาเพจเติมเกมคุณภาพสำหรับเกม ArenaBreakout ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้น รับรองความคุ้มค่าถูกกว่าเติมเองแน่นอน ลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียว และยังให้บริการเติมเกมมือถืออื่นๆอีกมากมาย สามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook Apple Mint รับเติมเกม ไลน์ at Apple Mint หรือคลิกลิงก์ใต้ description ได้
ทำไมเสียง ย่า Come on boy ย่าอุ้ยเย็ดเป็ด เอ็ม เค ย่า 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 มา boy ย่า มา boy ย่า
Negative, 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 negative.
Negative bro negative ไอ้เหี้ย ยาว Come on boy Yeah Yeah <laughs> Bravo bro Yeah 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 bro Yeah Yeah มึงไปไหน Yeah bro Yeah
เอ็กโอนิสสี่
ฮะ <laughs> Yeah Bravo bro
ดี ครับ
Yeah Yeah bro What the fuck bro Oh my god bro
อ้าว อ้าว หมดครับคุณดู หมดหายแล้วครับ
แม่แล้วผมบอกเลยฮะว่าตานี้เนี่ยของเรายังอิ่มครับเซตแต่ละตัวนี่ดีๆทั้งนั้นเลยแต่ของแดงเนี่ยน่าจะไม่ได้เลยฮะเพราะห้องร้านเนี่ยเขาเปิดไปแล้วไม่เป็นไรฮะไปออกกันดีกว่า
เฮ้ย สวยชิบหายเลย
อะไรนะครับใช้ปืนอันแรกฟาร์มไปเนี่ยมันยังง่ายไปเหรองั้นลองปืนนี้ไหมล่ะลูกซองแฝดไปฮะเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดู
ปืนอะไรวะเปลี่ยนแม็กเสียงงี้ไม่คุ้นเลย ไอ้เหี้ยเอ้ยกูวิ่งไม่ทัน เกือบเกือบนั่นแน่ไอ้น้อง จ้า อ๋อไม่เปลี่ยนแม็กอะ ทำไมแม็กมันไม่เปลี่ยนวะ อ้าว อ้าว bro call your friend bro call your friend เห็นมาแล้วมาแล้ว Call your friend bro I told you call your friend bro แม่งไม่เรียกเพื่อนเหรอ ไม่เรียกเพื่อนเหรอ อ่า ได้ของแดงมั้งวะน้องดูดิ ไม่มีอะไรเลยวะคนดูดูกันนะมันเออรังแกเด็กแหม ถ้าเมื่อกี้ผมตายนะ ช่องเจ็ดไหลเป็นน้ำอีกอะ ไอ้นี่ว่าผมยิงได้ก็บอกรังแกเด็ก แม่งเอ้ยชีวิตกูแม่งไม่ยุติธรรมอะไรเลย อุ้ยโอ้โหนี่ไงรังแกเด็กเฮ้ยอย่า อย่า อย่า อย่าอย่าโอ้โหเหี้ยกูไม่มีที่ไปละ อย่า อย่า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  อย่าอย่า อย่า Come on boy อย่า อย่ามา boy อย่ามา boy อย่า Come on bro อย่า หกพันโอเอาไม่อยู่แล้วตอนนี้ ไอ้เหี้ยคนแน่เลยคนนี่หว่า อ้าวหัว Yeah Yeah boy Yeah จี จี bro yeah We winner bro we winner กูรวยละไอ้เหี้ย วันนี้แหละกูจะได้ออกร้านณตอนนี้เวลานี้ เดี๋ยวนี้ด้วย เวลาที่ออกร้านมาถึงเราแล้วเว้ย ศพแรกผ่านไป ศพสองศพสามค่อยๆผ่านไป ลงผิดคิดภาคภูมิใจ ก่อนเดินมาถึงวันนี้ ไอ้เหี้ย เอาโดนเอ้ยนึกว่าโดนระเบิดตัวเองไอ้เหี้ย อย่าพึ่งนึงอย่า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 พึ่ง แย่ นี่เด้ จิ๊บหายแล้วลั่นไปแล้ว มานี่ตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ดีกว่ามา กับกูหน่อยมึง รับไป เอ้ย อย่า อย่า โอ้พ่อมึง โอ้โห ไอ้ระเบิดกูเอ้ยทำกูตายตลอด กูปาระเบิดทีไรกูตายตลอด
เฮ้ยกลับมาเล่นปืนปกติสักหน่อยละกันนะครับไม่ใช่อะไรฮะตายบ่อยๆเนี่ยเดี๋ยวคนดูบ่นอีก
หลังกูเนี่ย ปาระเบิดเดี๋ยว มันปิ้งเหลืออะไรวะเนี่ย กดปาระเบิดไม่ค่อยไปเลย อะไรอ่ะ เอ้าคนละพวกเหรอวะ อย่าบอกว่ากดโซโล่มา โอ้
ไหมมีแบบหวานใจอะไรอย่างเงี้ยดิ
ใช่เหรอ
เออต้องมีบ้าง
ตายละ เราไม่มีหวานใจดิเราเลยไม่รู้อ่ะ
โอ้ ต้องมีหลักหวานใจอะ <coughs> หาเวลากินข้าวให้ได้ก่อนนะ
เมื่อก่อนเขาไลฟ์ทั้งวันทั้งคืนเลยนะเว้ย ผมไม่อยากถือปืนสองกระบอกเลยแม่งเอ้ย กูว่าแล้วมันเอาไปไม่ได้ ช้า กูอยากหูหลับอยากหลับหูหลับตามากเลยแล้วไปกดจับปุ๊บ นั่งแช่แม่งตายทั้งมันอ่ะ เหนื่อยชิบหายเลยเดินมาเนี่ย ไม่งั้นไม่น่าจะได้ออก แม่งเงียบพี่หมาย คนแล้วเนี่ย สรุปต้องเล่นดี ไหนเฮียไม่ตายเอาตาย ไหน ได้ไหนแล้วหัวหนึ่งถ้าเราชนะนะ โอ้ยเฮียเอ้ย ทุกวันเลย มองไม่เห็นไอ้เหี้ย บราโว bro อ๋อแน่นอนครับพี่ชาย เอ็ม เค อืม ได้เวลาเราแซ่บๆละ แปดศูนย์ เผื่อมีไนท์อีกสักหัวอยู่ในตัวอะไรเงี้ย ขวัญในไกลแป๊พ้นอะ อืม ของหมวกไอ้อะไรนะ ไอ้นี่โอไม่มีเลยเหรอวะ อ๋อนี่ไงคนนี้มีออกมีเป๋า ปืนอะไรเนี่ย เอ็น อืม เออว่ะผมเปลี่ยนกระจกเลยดีกว่า เปลี่ยนกระจก อืม ตัวละครผมหอบจัดแล้วอ่ะ เดินหอบแล้วอ่ะ ขันหน้าจังเลย ไม่ได้ล้างหน้าคนดูโอ้คนนี้ก็น่าจะของเต็มแน่ โหของม่วงนั้นเลย ไอ้ยา ไหนวะยา <laughs> เอายามา แม่งเอ้ยไม่หมดชัวร์ๆเลยของ โคตรเยอะเลย โอ้โห ไม่ไหวแล้ว สักพักไอตัวสุดท้ายที่เราคิดว่าไม่มี ปึ้งยิงกูหัวแตก อ้าย สองล้านสองบาโวโบ ย่า ไม่ได้เคลียร์บอสกันไว้เลยหรือไงวะ เอ้า อาจจะมีเหลือสักตัวเนี่ยผมว่า เฮ้ย เยี่ยมก็ยิงเกินเม็ดเดียวหน้ามืด โดดมานี่แล้ว มันไม่ล้มสักทีวะ ฮะ เฮ้ย ตกใจเลยมัวแต่โฟกัสตัวนี้ตาไม่ได้ดูตัวนู้นเลย ย่า บราโวบร เนี่ยยังไม่ได้เก็บเลย ของดีจัด แมงมุมไม่สวยเลย ตอนนี้มันใช้ไปสิบนัดละสิบนัดละ สิบห้า อะไรวะ ไอ้ข้างหน้าเนี่ยเมื่อกี้เหมือนคนเลย ไอ้ข้างหลังก็อะไรก็ไม่รู้ เอาบอท ไอ้ข้างหน้านี่อะไรวะเมื่อกี้ เอาเอา อะไร เฮ้ยหัวอะไร โดนอะไรวะเมื่อกี้ สะเก็ดโดนหัวผมเหรอ หมดแล้วป่ะเนี่ย เดท ยาบอย ยา บราโวบรยา แม่งเอ้ย ขอให้ปลดยุทธกันละกัน บีเดส
ตานี้เนี่ยของคนของบอทรวมกันเนี่ยก็อิ่มอยู่ฮะ แต่ห้องร้านเหมือนเดิมเลยครับ เรามาไม่ทันอีกแล้ว เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ
เล่นด้วยได้ไหมไม่ได้เปิดจอยเลยครับ หกแสนไอ้ ได้กินข้าวแล้วโว้ย